สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ช่อง Pongลองทำ เราได้อะไรมานะครับวันนี้ เราได้ตัว T130 มานะครับ คลัตช์เล็กนะครับ ถังล่าง นานๆจะได้เจอถังล่างครับ เดี๋ยวมาลองดู เครื่องดึงไม่ออกนะครับ ทำไมมันดึงไม่ออก ลูกจะติดหรือเปล่านะฮะ หัวเทียนก็หลวมมาเลยนะฮะ หัวเทียน การนี้เอาไงดี เดี๋ยวผมขอ ส่องลูกสูบก่อนเลยดีกว่า ขายออกเลย จะถอดฝาตรง ท่อออกนะครับฝาครอบท่อ ครอบท่อก็จะมีตรงนี้อีกตัวนึง ถ้าลูกติดก็ยุ่งเลย พังยัน ก้านยันเสื้อเลยบ้างครับ นี่เสร็จ ถอด น็อต ตรง ท่อนะฮะ น่าจะเป็นเบอร์8เบอร์8ดูสนิมขึ้นเต็มหัวเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาถอดดูกันว่า สาเหตุที่มัน ดึงไม่ออกเพราะอะไร เราน็อตออกแล้วนะ ท่อ ลูกสูบ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ ลูกสูบก็ยัง ไม่มีรอยฮะ แต่ทำไมมันบิดไม่ได้ไม่ไป เครื่องไม่หมุนคลัตช์ไม่ทำงาน เดี๋ยว ขอถอดฝาหน้าดูดีกว่า ไหนๆก็ถอดแล้วฮะ เรามาลื้อไปด้วยกัน แกงเงี้ย โชคดีที่ใช้บล็อกได้นะ ออกฮะบล็อกออก แต่ที่เหลือดิ หัวจะไปหมดแล้ว จะลอง เอาออกนะครับ ตัวนี้ดิหัวมันเยิน เอาออกเฉย โชคดีไปนึกว่าจะต้อง ถอนเกลียวซะแล้ว ฝั่งนี้ หัวก็เยิน ทำไมมันออกง่าย สภาพที่น่าจะออกง่ายๆก็ ไม่เคยจะออกให้เลยนะต้องผ่าหัวต้อง ถอนเกลียวอย่างเดียว น็อต น่าจะต้องได้เปลี่ยนใหม่ ถ้าเราจะบิ้วนะฮะ พอดูแล้วมัน ไขเข้าคงไม่แน่นนะ ถอด ฝาหน้า ติด ออกนะฮะ อ๋อติด สงสัยติดตรงหลังคาอีกตัว หลุดมาหมดเลยนะครับ สายไฟ คอยไฟ อ้าวหมุน อ้าวแล้วมันไปติดอะไรครับเนี่ย อ๋อ หลังคามันไปกดไอ้นี่เนี่ย ไปกด ไอ้ทำให้ ชุดคอยไฟไป เบียดกับจานนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ ดูนะ ตรงนี้ ชุดแม่เหล็ก ไปเบียดกับ ตัวคอยไฟนะฮะมันเลยทำให้ ไม่หมุนแต่ทำไม ตอนแรกมันดึงไม่ออก นี่ คราวนี้เดี๋ยวเรา คงจะทำอะไรต่อไม่ได้นะ คาบูก็ไม่มี ไฟก็ขาดสายไฟ เดี๋ยว ผมจะรื้อเลยนะครับ เดี๋ยวจะรื้อ เพื่อมา ปั้นใหม่ เอาไหนออกก่อนดีเดี๋ยวผมขอ เอาถังออกก่อนแล้วกัน จะได้ไม่เกะกะ ถังผมก็ไม่รู้ว่าแตกหรือเปล่าแต่สภาพก็ เอาเรื่องอยู่ ถึงดีที่ยังได้มา มันจะถามว่า จะครบมันก็ไม่ครบนะ ถัง อะไร ไปอยู่ข้างใน อ๋อไอ้นี่ฮะ สายตัวดูดมันมี กองอยู่ข้างใน โชคดีนะ ที่ยังมีไอ้ เห็นไหม ยังมีเม็ด CDI แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้ป่ะ ก็ถอด ฝาลาน สตาร์ทออกนะ บทจะง่ายก็ง่ายหมดเลย หรือเครื่องตัวนี้เคยโดนถอดมาแล้ว นี่ จุดสวิตช์ ปิดเปิด สายสวิตช์จุดสวิตช์เหลืออีกตัวหนึ่งครบหมดแล้ว โอเค ลาน ใช้ได้ ชุดนี้ เหลือ ถอดคัดนะฮะ ถอดคัด ถอด จานลานสตาร์ท เดี๋ยวผมจะเอา ถอดดีกว่า ถอดออกหมดเลย หมุนซ้าย หมุนซ้ายดูลูกสูบ ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวผมจะใช้เชือก ยันเหมือนเดิมนี่กัน พอเห็นไหม เหมือนทุกครั้งเลยนะครับผมจะใช้เชือก ในการถอด เพื่อล็อกลูกสูบนะฮะจะได้ถอดชุดไอจานไฟกับคัดได้นะฮะ แล้วก็ค่อยๆยัดเข้าไปให้มันไปลึกๆ เสร็จแล้วเรามาหมุนทางซ้าย ล็อกแล้วนะครับ ล็อกแล้วเดี๋ยวมาเอาตัวนี้ออก น่าจะเป็นเบอร์ 12นะฮะ แข็งอยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้ พี่เพื่อนเคยเห็นแล้วล่ะ เดี๋ยวจะใช้ วิธีขัดเอานะไขควงขัดเอาได้เลย พอขัดเสร็จมันก็จะหลุด แล้วก็คลายออกมาเลยนะฮะ คลายจานไฟ มีอะไรข้างใน โอ้ใส่จะเป็นลูกยางตรงไหนนะโอ้ลูกยางตรงนี้นะฮะ อ้าวแล้วมันเข้าไปได้ข้างในได้ไง นะปล่อยมัน เดี๋ยวเอาชุด นี้ ชุดคัดนะครับ ชุดคัด ล็อกแล้ว ออกแล้วนะครับ โอเค ชุดนี้ เหมือน มีแต่แหวนไอ้นี่นะฮะ มีแต่แหวน รอง ไอ้ อ๋อ แหวนสปริง ใช่เหรอ แหวนสปริงไม่มีมานะครับ เดี๋ยวให้กล้องมันจับก่อนนะฮะ แหวนสปริงไม่มีมาความจริงต้องมีแหวนสปริงด้วยนะฮะชุดคัด นะ เดี๋ยวมาตอนประกอบเดี๋ยวมาหาชุดคัด ชุดนี้ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนดีกว่า ไอชุดคอยไฟครับ ดูแล้วเหมือนจะเคยแกะ น็อต คอยไฟ คอยไฟ คอยไฟก็ติด ชุด อะไรวะ เอา เชือกพันกันหมดแล้ว อ๋อ CDI นะครับ เดี๋ยวเรามาเอา CDI ออก พอดีก็จะมีเสียงรถดินรถไถนะพอดีอยู่ตรงข้างสวนกัน มาถอด ตัว หูยึด ชุด สวิตช์ ดับ แล้วก็ เม็ด CDI นะชุดไฟ กองไว้ก่อน อันนี้ เหลือ ตัวจานไฟ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออก เบอร์อะไรวะ12มั้ง โอเคครับเบอร์12 2ออกมาแล้ว ชุดนี้ ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะ เอา เชือกออกแล้ว ก็จะมา ร้อยหิ้วตีนะครับ นี่นะครับใช้เชือกร้อยนะอันนี้มันเป็นตัวคัดเล็กนะฮะรูเนี่ยมัน เชือกใหญ่ไอตัวที่ผมใช้ประจำอ่ะ มัน ยัดไม่ได้ผมเลยใช้เชือกเล็ก ของ หลักการเดียวกันง่ายเหมือนกันนะครับ หา เหล็กนะฮะก่อนอื่น จะต้องมี น็อต ตัวเมียนะฮะ เห็นไหมครับ น็อตตัวเมียของเดิมที่เราถอดเมื่อกี้ ใส่เข้าไป วนสัก 4-5 เกลียวนะฮะให้มันมีจังหวะ ลอยตัวขึ้นมาได้ เสร็จแล้วเราก็หิ้ว หาเหล็ก หนาๆตันๆนะครับ มาแล้วค้อนนะฮะตี เน้นๆสักรอบสองรอบก็เดือดหลุดแล้วนะอันนี้หลุดแล้ว แล้วก็ถอด โอเค ชุดนี้ จานไฟยังอยู่ โอเค ริมไม่หายไปไหนนะ เดี๋ยวเราจะต้องถอดริมด้วย ถอดริมก็ หา ไขควงนะ วาง อ้าว ผมยังไม่ทันสกัดเลยว่าจะสกัดนั่นน่ะ ริมล็อกจานไฟ กลัวหายก็เอาไปแปะเลยนะ มันก็จะอยู่แล้วไม่ไปไหนเพราะจานไฟเป็นแม่เหล็ก ชุดนี้ เหลือ เสื้อสูบ เดี๋ยว หาไขควงแป๊บนะ เพราะว่า ดูดิ หัวมันไม่เหมือนกันนะมีหัวแฉก ก็หัวกลม ก็เป็นสองฝั่งเลยนะฮะ นี่ หัวเหลี่ยม นี่เป็นหัวกลม ก็ทำไมอย่างนั้นหรือมันเป็นอย่างนี้ <laughs> ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะ ผมไม่เคยแกะนะ เอาเรื่องอยู่นะฮะ ถ้าไม่ออกนี่ยุ่งเลย แกะสองฝั่งเลยนะ ผมก็งง กับน็อตเลยกันว่า <laughs> ทำไมมันไม่เหมือนกัน หรือมันเป็นอย่างนี้ฮะยังไง <laughs> ช่วยบอกดิ หรือเขาเปลี่ยนมันแล้ว ไอ้น็อตเหลี่ยมพอเข้าใจได้นะ ไอ้น็อตเหลี่ยมๆเงี้ยพอเข้าใจได้ <laughs> ไอ้ เนี่ยมันจะไปอะไร หรือมันเป็นอย่างนี้ ฝั่งนี้จะออกไหมเนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็น กลมเหมือนกันนะ เดี๋ยว ใช้ควงแบน แปลกดีเหมือนกัน อันนี้ฝั่งนี้แฉกปนแบน ก็คงนั้นต้องเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ทำยังไงก็ได้ให้ติดนะทำช่างบ้านๆนะฮะ ไม่ต้องไปยึดติดขอให้ติด และใช้งานได้ ทนทนนานทานได้ ก็เป็นอันสำคัญแล้ว บางทีหลักการมากมันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะ มาต่อ <laughs> นอกเรื่องมาแต่ละ อันนี้ หลุดแล้วฮะ นึกว่าลูกจะติด เอ้ย เห็นไหมฮะ ลูกสูบ ไม่มี ใช้ได้นะฮะ มาดูเสื้อกัน พอเห็นไหมกล้องมันไม่ค่อยจับนะฮะ มันไปซูมด้านหลัง เสื้อใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีรอยนะฮะเมื่อกี้มันจะเป็นแบบ เป็นรอยไอ้ตอนดึงลูกสูบมันก็จะเป็นเส้นแต่ ลื่นเลยนะฮะ ไม่มีรอย ขาวแม้แต่นิดเลย โอเค ชุดนี้ เจ้าปัญหาของผมอีกแล้ว น็อตแฉก ไม่เป็นไร เดี๋ยว <laughs> ยังไงก็ต้องถอดนะฮะ เดี๋ยวผมขอวางแป๊บหนึ่ง ขอลองเลย มันกึดอย่างเดียวนะแต่มัน ไม่ไป เนี่ย มีเสียงนะแต่ยังไม่ไป มีเสียงทุกตัว แต่ยังไม่ออก หรือเขา ใส่น้ำยาล็อกเกลียวไว้ นั่นแหละลองดู เดี๋ยวผมคงต้องตอกแล้วนะครับ ขอแป๊บนึงนะครับ ผม ลองใช้วิธีตอกนะอย่างมีพี่ คนหนึ่งนะฮะเขา แนะนำผมว่าถ้าถอนไม่ออก ถ้าหัวกลัวหัวมันจะรูดแล้วถอนไม่ออกให้ใช้ ค้อนตีนะฮะไอตัวเหล็กส่ง พวกปากแฉกนะฮะแล้วก็ค้อนตีตีสัก2 ทีเน้นๆนะฮะ แต่ถามว่าผมกลัวไหมผมกลัวนะดูดิฮะ มันเบาบางแต่ถามว่าได้ผลไหมก็ได้นะฮะ ก็น็อตก็หลุดมาแล้ว หลุดทุกตัวแล้ว โอเคครับวิธีของพี่เขาใช้ได้นะครับ ยังไงถ้าติดตามช่องผมอยู่รบกวน ขอเสียงหน่อยนะครับ ตอนนี้เราจะเอาออกไง ผมจะหาใช้ นี่ตีนะฮะ ตีเพื่อให้ ตรงนี้มันแยกจากกันนะฮะ ถ้าฝั่งนู้นไม่ออกก็ฝั่งนี้ก็ได้ฮะ เคาะไปเรื่อยๆนะฮะ สงสัยมันจะรักกันนะ ตอนเคาะระวังนะฮะ อย่าให้แป๊ดไปนะ มีแตก ผมก็จะพยายาม เดี๋ยว นี่เอาไม้ดีกว่า ค้อน ยังรักกันอยู่ ยังรักกันอยู่ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มันรักกันเหนียวแน่น หลุดแล้วนะต้องใช้ตัวเมียช่วยนะฮะ เพราะว่า ถ้าดื้อๆเลยเดี๋ยว หัวอาจจะงอได้นะฮะ กลัวก้านมันจะคด มาแล้ว ถอดได้เลย เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ยังดื้ออยู่ เดี๋ยวมาดูข้อนะฮะ ข้อแน่นนะฮะ โยกซ้ายโยกขวาแทบจะไม่ขยับเลยนะฮะ แต่ถามว่า ดูนะฮะ ลูกยังสวยอยู่ฮะเป็นลายเส้นอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมฮะ ยังเป็นลายเส้นอยู่เลยนะฮะ แต่แหวน เดี๋ยวแหวนจะต้อง ถอดแล้วล้างขูด ขอบขี้เขม่าออกให้หมดแล้ว แล้วก็มาเช็คกันอีกทีว่า ยังไปต่อได้ไหม ถ้าไปต่อไม่ได้คงต้องเปลี่ยนนะฮะแหวน ชุดนี้ ซีลยังแห้งๆอยู่นะฮะ ซีลยังสวยอยู่ ลูกปืนแน่น หมุนได้ อาจจะไม่ต้องเปลี่ยน ผมว่าลูกปืนแค่ ล้างนะฮะ ชุดนี้อาจจะแค่ล้างทำความสะอาด ซีลเดี๋ยวผมมาดูก่อนนะว่ามัน จะต้องเปลี่ยนไหมแต่ซีลก็ยังนิ่มๆอยู่ อาจจะแค่ล้างก็ได้นะฮะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เดี๋ยวเราจะมา ปั้นมันกลับมาใหม่นะฮะ อย่าลืมติดตามช่อง Pongลองทำด้วยนะ ขอสละเวลาสัก2วินาทีนะครับ กดติดตามกดถูกใจหน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ